Galax Records The Trainee เราได้เฟ้นหาผู้มีความสามารถ และตอนนี้เราได้ผู้มีความสามารถมาด้วยกันถึง สี่ คน เทียน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐการตีเนตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเทียน อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ฮานะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฮานะ อัญพัฒน์ ชยนันนิธิ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ชมพิง
สวัสดีค่ะ นางสาวกนกภานามสกุลจันทร์สิรินะคะ ชื่อเล่นชมพิงค์ค่ะ
ยูนี่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนาวดีเมธานะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นหรือ stage name ก็คือยุนนี่ค่ะ
และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพวกเธอให้มากขึ้น
ปัจจุบันนะคะเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ แล้วก็เป็นนักดนตรีวงเยาวชนแห่งประเทศไทยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเน้นเดินแบบค่ะ ของชิเซโดกับของโมคากระทรวงวัฒนกรรม นอกจากดนตรีก็กินเก่งค่ะ กินเก่งค่ะ เพราะว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ต้องฝึกฝนอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การร้อง นอกจากนี้ก็เป็นการเข้าสังคม หรือว่าการปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆในวงนะคะ ก็เลยเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่อยากลองดูค่ะ นอกจากความสูงก็กินเก่งแล้วค่ะ ก็ส่วนใหญ่ฟังทุกแนวนะคะ แต่ที่ฟังมากที่สุดคือคลาสสิกค่ะ รองมาก็คือป๊อปและ อาร์ แอนด์ บี ค่ะ Lady Gaga ค่ะ <laughs> เพราะว่ามีความที่แบบเป็นตัวเองสูง independent มากค่ะ แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกแบบให้ความฮึกเหิมในใจอะไรอย่างงี้ค่ะ ชอบอัลบั้มแรกๆค่ะ Bad Romance อย่างเงี้ยค่ะ I want you loving, I want you living, you and me could write a bad romance. Whoa. ก็จะทำเต็มที่ค่ะ จะให้แฟนคลับไม่ผิดหวังเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามศิลปินทุกคนใน Galax Records ด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ จะทิ้งคำคมไว้นะคะ ว่าม้ากับลานะคะ ม้าช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
และใน อี พี ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับยูนี่ trainee คนสุดท้ายของ Galax Records The Trainee Project ติดตามได้เร็วๆนี้